สวัสดีครับ เมื่อเราโหลดข้อมูลนะครับที่ดินตามมาตรา 10 มาแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เรานะครับแตกไฟล์ก่อน เราก็จะเอารหัสแตกไฟล์มานะครับ ซึ่ง ก็จะอยู่ด้านบนนะครับของ เว็บที่เรานะครับเข้าไปโหลดมา รหัสแตกไฟล์ จากนั้นก็ มาเลือกนะครับเลือกในส่วนของโฟลเดอร์ที่เราจะแตกไฟล์ของเดือนนั้นนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ หาคำว่าแยกไฟล์ไปที่นะครับที่นี่นะครับ ก็คือที่ โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ มันจะแยกออกมาเป็นโฟลเดอร์ให้ แล้วก็เราก็ ใส่นะครับ รหัสเข้าไปได้เลยที่เรา Copy มานะครับ มันก็จะแยกไฟล์ออกมาให้เรา ตัวนี้ก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ ที่มันเป็นไฟล์บีบอัดอยู่ เราก็เข้าไปดูนะครับว่าเป็นของเดือนไหนนะครับ นี้ก็เป็นของเดือน 10 นะครับ ก็คือเดือน ตุลาคมนะครับ เราก็ ออกมาด้านหน้าได้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนชื่อให้มันนะครับเดือน 10 นะครับ เดี๋ยวผมกำลังเปิดของเทศบาลเกาะยาวอยู่นะครับ เดือน 10 ไม่มีนะครับในเทศบาลเกาะยาว ก็ remove ออกไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นเดือน 10 เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็จะมาบอกวิธีการนะครับ สร้างตัวเชื่อมในตัวของแผนที่ แล้วก็การแยกคอลัมน์ Excel นะครับ ในส่วนของ ข้อมูลมาตรา 10 ที่ได้มา ยังมีเวลานะครับยังมีเวลาเยอะ ก็เดี๋ยวจะแยกให้ดูนะครับ ในส่วนของคอลัมน์นะครับ ในส่วนของที่ดินนะครับเรามาดูเดือนเมื่อกี้นะครับ ก็คือเดือน 10 นะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ มันก็จะมีนส3นส3กแล้วก็ parcel แต่มันยังเป็นไฟล์ CSV อยู่นะครับ เพราะนั้นเราจะมาแยกคอลัมน์นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกนะครับ ในส่วนของ parcel ก่อน หรือว่านส3นส3กก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกในส่วนของ parcel ก่อน อันดับแรกนะครับ ให้เราไปช่องคอลัมน์ A นะครับ ตรงนี้นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกซ้ายเลือก จากนั้นนะครับไปที่ ข้อมูลนะครับ หาคำว่าข้อความเป็นคอลัมน์ จากนั้นนะครับเมื่อมันขึ้นนะครับ ตรงนี้ใช้มีตัวคั่นนะครับ กดถัดไป ตรงนี้นะครับให้เรากดแท็บออกมาเลือกเป็นอื่นๆนะครับ เราก็ใส่นะครับ ตรงนี้ก็ กดชิปแล้วก็ไปกดที่ คอคนนะครับ ตรงนี้นะครับ กด คอคนให้มันแยกคอลัมน์ออกมาก่อนนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าไม่รู้ขีดอะไรนะครับ ผมจะเรียกที่ แป้นพิมพ์ที่ตัวคอคนหรือว่า คอขวดนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับก็ ถัดไปนะครับตรงนี้นะครับให้เรานะครับกดเลื่อนนะครับ เลื่อนมาให้สุดนะครับ จากนั้นกดชิปแล้วก็กดเลือกนะครับ มันก็จะคลุมนะครับทั้งหมดให้เราทำไมต้องทำแบบนี้ ถ้าเราไม่มาเลือกตรงนี้นะครับ ให้เป็นข้อความ ตัวเลขบัตรประชาชนของเรามันจะเพี้ยนนะครับ แล้วก็ ที่อยู่ของเรามันก็จะเพี้ยน อย่างเช่นเลขบัตรประชาชน 1 2 3 4 บวกนะครับ แบบนี้ แล้วก็บ้านเลขที่ก็จะเป็น 1 มกราอะไรแบบนั้นนะครับ ตรงนี้เราเลือกเป็นข้อความทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะแยกคอลัมน์ให้เราแล้วนะครับ ช่อง UTM 1 2 3 4 นะครับ ครบนะครับUTM Scale Land No ก็คือเลขที่ดินนะครับ Survey No ก็คือหน้าสำรวจไร่งานวาสีดวานะครับ ชื่อนามสกุลอะไรครบนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีนะครับบอกว่า เอกสารเนี่ยได้มายังไงนะครับ วันที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับ กรมที่ดินนะครับก็จะส่งนะครับราคาในการโอนมรดกในการให้ในการสิทธิ์จำนองมาให้ด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะดูราคาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ